หลังจากนิมนต์มาแล้วเนี่ย ลูกนั้นก็บอกว่าบอกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภัตวันนี้หม่อมฉันถวายเป็นชีวภัต ก็คือถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่พ่อแม่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ขอให้พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงจงทรงแสดงธรรมแก่พ่อแม่ ของดิฉันเพื่อจะเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่บิดามารดาของดิฉันเนี่ยตลอดกาลนาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเทศนาว่า ดูกรอุบาสกอุบาสิกา ท่านนั้นเป็นคนแก่ง่อมแล้ว บัดนี้ท่านมีวัยแก่อันล่วงมาถึงแล้ว เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเหมือนใบไม้ที่มันอยู่บนต้น ซึ่งมีใบอันเหลืองอ่อนแล้ว ถ้ามีลมมาพัดมาลมมาถูกก็ต้อง ใบไม้นั้นก็ต้องร่วงหล่นไป ชีวิตของอุบาสกนี่ก็เหมือนกัน ได้ล่วงวัยได้ล่วงเข้าสู่วัยแก่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านได้สั่งสมเสบียงไว้สำหรับเดินทางหรือยัง เสบียงบุญนี่ก็คือเสบียงนี่หมายถึงว่าบุญ หมายถึงกุศล ที่เราจะนำไปเป็นสัมปรายภพในภายภาคหน้า เปรียบเหมือนโยมพอนี่แหละเดินทางไกลไปในป่าใหญ่ โยมพอนี่เดินทางไกลในป่าใหญ่นี่ ต้องมีอาหาร ต้องมีน้ำ ต้องมีบังปิ้งแม่นพอโยมพอ แบกใส่หลังใส่บาไป ย่ามเมื่อยย่ามทออยู่ระหว่างกลางทาง เมื่อยลงก็พอได้นั่งลงก็เศร้าแห้งเนี่ยพอได้กินน้ำ กินอาหารที่เจ้าของได้เตรียมไปนั่นแหละ ในสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็คือกัน โยมพอการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี่ ถ้าบ่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย เราบ่มีโอกาสออกจากสังสารวัฏได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วการที่โยมพอเวียนว่ายตายเกิดมาบุญนั่นแหละ จะเป็นเสบียงบุญจะเป็นที่พักที่อาศัย เปรียบเหมือนคนที่มีน้ำมีอาหารเวลาเราเดินทางไกลในโยมพ่อเราจะได้อาศัยน้ำอาศัยข้าวตรงนั้นแหละ ขอได้ให้เรานั้นได้เดินผ่าน